วันนี้รู้ไหมว่าคำว่ารักมันสายเกินไป
ออกแบบระเบียงบ้านนะครับ
ที่ทำให้ตัวกับใจสวนทางกันไปอย่างนี้เก็บดอกไม้ดอกหนึ่งเตรียมไว้อย่างดีแต่ก็
ชั้นสาม ถ้ามองไม่ออกเดี๋ยวจะบอกให้นะนี่ อันนี้คือระเบียงชั้นสามนะ
เองไม่เคยกล้าพอ
อันนี้ห้องชั้นสามจะเป็นหน้าต่างนะ
จนวันที่สาย
ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้วาดไม่ได้เขียนให้นะ มาเน้นเอาตรงชั้น
แต่จะเสียใจ
นี่เป็นหน้าต่างบานสลับนะ นี่พอออกหน้าต่างบานสลับไปก็จะเป็นลูกกรง เนี่ย อ c เซสซอรี่ต่างๆ ลองดูชอบเปล่า
บางคำพูดตอนที่มันสาย
จะเป็น step step อันนี้อยู่ที่สามสิบ
ดังแค่ไหนก็ไม่ได้ยิน
ยื่นออกมาเนี่ยสามสิบ คูณสี่สิบเซนนะ
ถามฉัน
step ขึ้นขึ้นแล้วสี่สิบเซนน่ะ
แล้ว รอ
ขั้นละสี่สิบเซน
ตลอดเวลา
ก็จะมีวงพระจันทร์ให้นอน
ไม่ว่า
สองที่ แล้วก็เป็นระเบียง
มันสายเกิน
อันนี้จะเป็นที่นั่งมองข้างนอก
เกลียดความกลัวที่ทำให้ตัวกับใจสวนทาง
อันนี้เป็นระเบียงชั้นสองนะ
เก็บ
ก็ปกติเหมือนเดิม
เตรียมไว้อย่างดี
อันนี้ตามหลักจะมีแอร์ด้วยนะ มีคอมแอร์อันนี้ไม่มี
ตัวเองไม่
ดูเผื่อชอบ
พอได้เพียงแค่รอจนวันที่
สร้างก็ไม่กี่หมื่นหรอก
รักนี้ก็จบ
ก็ลองดูเอา เผื่อจะถูกใจ
แต่จะเสียใจที่หวาดกลัว มีแต่คำถามว่าทำไมไม่บอกไปเร็วกว่านี้ ลาในวันที่เกินจะแก้ไข
แค่นี้แหละ